สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนนะครับมาดูการตั้งราคานะครับสำหรับใครที่อยากจะเป็นฟรีแลนซ์อ่า web developer นะครับหรือกราฟิกหรืออะไรก็ตามนะครับคืออันนี้ผมจะเน้นไปทางอ่า web developer แล้วกันนะครับใครที่อยากจะรับทำเว็บนั่นเองนะครับพอดีว่ามีหลายคนถามผมมาเยอะมากๆนะครับคำถามนี้นะฮะก็คือการตั้งราคางานของเราเนี่ยเราควรจะตั้งเท่าไหร่นะครับตั้งกี่บาทดีนะครับที่มันจะดูว่าอ่าไม่ถูกเกินไม่แพงเกินไปนะครับจริงๆคำแนะนำของผมนะครับทุกคนตรงนี้ง่ายมากเลยคือตั้งตามที่เราเนี่ยเห็นว่าเหมาะสมเลยนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆนะครับในการตั้งราคานั่นเองนะครับโอเคผมจะใช้ Website fastwork dot com นะครับเป็น Website เอาไว้อ้างอิงราคาแบบอ่างานในประเทศเราแล้วกันนะครับในไทยเลยนะฮะอ่ะก็เดี๋ยวผมจะเข้ามานะครับที่ fastwork dot co นะครับแล้วก็ผมจะเข้ามาที่ในส่วนของ Web and Programming ตรงนี้เลยนะครับโอเคคลิกเข้าไปแล้วผมจะเลือกมาที่อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของ Web Development ก่อนแล้วกันนะครับอ่ะผมจะ Open New Tab นะฮะโอเคครับทุกคนตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ในส่วนของการทำ Website แล้วก็พัฒนาระบบนะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นการอ่าพัฒนา Website นะครับก็จะเห็นว่าอ่าราคาเนี่ยมันก็จะมีต่างกันออกไปนะซึ่งตรงนี้ฮะผมจะบอกทุกคนเลยว่าราคาเนี่ยนะครับเหมือนที่ผมบอกว่าทุกคนเนี่ยควรตั้งตามความเหมาะสมที่ทุกคนต้องการเลยนะครับคือจริงๆอ่ะไม่ว่าเราจะตั้งราคาไหนก็ตามนะครับก็มีลูกค้าได้นะนะครับคือมันไม่เกี่ยวเลยว่าเราจะต้องตั้งถูกเกินคือตรงเนี้ยผมไม่อยากให้ทุกคนกลัวว่าเออถ้าเราตั้งแพงเกินไปเงี้ยอ่ากลัวไม่มีลูกค้าหรือว่าอะไรคือเราตั้งตามความเหมาะสมของเราหรือว่าตามความพึงพอใจของเรานะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอ่าอย่างเช่นอ่ะทำเว็บขายของออนไลน์รองรับมือถือไม่รอนานเริ่มขายได้อะไรเงี้ยนะครับก็ลองคลิกเข้าไปนะครับเราก็ไปดูรายละเอียดว่าอ่าเขาเนี่ยมี ข้อมูลอะไรบ้างนะครับ Website แบบนี้นะฮะคืออันเนี้ยดีมากเลยทุกคนที่อยากจะเป็นฟรีแลนซ์นะครับมาดูตัวอย่างตามนี้ได้เลยนะเนี่ยนะครับก็มาดูแพ็กเกจนะฮะร้านนี้เขาก็จะมีแพ็กเกจให้นะครับรายละเอียดแพ็กเกจนะครับซื้อขายสินค้าเต็มรูปแบบมีตะกร้าสินค้าชำระเงินผ่านการโอนและระบบแจ้งชำระเงินบริการลงสินค้าให้สิบชิ้นครับอะไรเงี้ยคืออันนี้เราก็เขียนเลยตามแพ็กเกจที่เราต้องการนะครับซึ่งราคานะครับเริ่มต้นตรงนี้คือสำหรับร้านค้าทั่วไปนะทุกคนนะครับก็จะ หกพันห้าร้อย เพราะว่าอันนี้เป็นราคาผมคิดว่ามาตรฐานแบบ standard เลยนะครับสำหรับการทำ Website แบบร้านค้าแบบขายของอะไรพวกนี้นะฮะ ต่อไปก็คือ หมื่นสองพัน นะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบขายสินค้าเต็มรูปแบบนะนะครับพร้อมดีไซน์แบบ full function ดีไซน์แบบพรีเมียมชำระเงินผ่านการโอนและระบบแจ้งชำระเงินระบบแชท Facebook ไลน์ ผ่านหน้าเว็บบริการลงสินค้าให้ยี่สิบตัวนะครับผมโอเคตามนี้ฮะ เนี่ยนะครับคือการตั้งราคาเนี่ยนะครับจะเห็นได้ว่าแต่ละคนนะครับแต่ละฟรีแลนซ์นะฮะเขาก็จะตั้งราคาอ่าไม่เหมือนกันนะนะครับตรงเนี้ยมันก็อยู่ที่เราละว่าเราต้องการราคาเริ่มต้นที่เราพึงพอใจที่เราคิดว่ามันเหมาะสมสำหรับ ฝีมือเรานะครับ หรือว่าคุณภาพงานที่เราคิดว่าจะมอบให้ลูกค้าได้เนี่ยมันประมาณไหนนะครับ จริงๆ ตรงนี้เราคิดเองได้เลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมนะครับ มาดูอ่ะอย่างเช่นตรงนี้ฮะเป็นงานนะครับ การตัด พี เอส ดี อ่ะตรงนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่างานนี้นะครับ อยากให้ทุกคนใครที่แบบอยากลองมารับงานทำหน้าเว็บอะไรเงี้ย ก็คือแปลงนะครับตัด พี เอส ดี จะเป็นไฟล์ออกแบบของ Photoshop นะครับ หรือว่า เจ พี จี นะครับ ตรงนี้ผมก็เคยรับนะครับ เป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส responsive ด้วยนะครับ อ่าเห็นไหมนะครับ ก็มาดูว่าตัด พี เอส ดี เจ พี จี เป็น เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส เอส responsive นะครับ ใช้ Bootstrap สาม สี่ แก้ ซี เอส เอส style สิ่งที่ลูกค้าต้องเตรียมก็คือเนื้อหาต่างๆนะครับ โลโก้ รูปต่างๆ ไฟล์รูปนะครับ ไฟล์ออกแบบ พี เอส ดี หรือว่ารูปภาพ อ่าขั้นตอนการทำงานก็ตามนี้เลยครับ ส่งไฟล์นะครับ เอช ที เอ็ม แอล ส่งงานให้ตรวจระยะเวลา สองถึงห้า วันนะครับ แล้วแต่งาน รายละเอียดและราคาก็ขึ้นอยู่กับงานนะครับ แล้วก็จำนวนหน้าใช้เวลา สามถึงสิบ วัน แล้วแต่งานนะครับ แก้เพิ่มเติมได้หลังจากส่งให้ตรวจแล้วตามความเหมาะสม หากมีข้อแตกต่างมากก็ตกลงกันได้ครับ เห็นไหม คือตรงเนี้ยทุกคนควรที่จะแจ้งรายละเอียดให้กับอ่าลูกค้านะครับ ให้ครบถ้วนนะ ตรงนี้จะได้ไม่มีปัญหาที่หลังนะครับผมเนี่ยระยะเวลาก็คือตรงเนี้ยมันจะรู้อยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าทุกคนลองไปรับนะครับ หลายๆงานเราจะรู้ว่าอ่ะอ่า Website แบบนี้เราใช้เวลากี่วัน หน้าเว็บแบบนี้ลักษณะแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีผลงานเยอะแยะมากมายนะครับ นี่ประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมนะครับผมอ่าซึ่งส่วนใหญ่นะผมจะบอกเลยเฉลี่ยเฉลี่ยเลยนะ เวลาก็ สอง สาม สี่ วันอะไรแบบนี้นะครับ ต่อ หนึ่ง หน้าหรือว่าอ่าจริงๆทำเร็วกว่านั้นก็ได้ถ้าเกิดใครเซียนๆนะครับ คือตรงเนี้ยนะครับจริงๆระยะเวลาเนี่ยมันแล้วแต่นะ บางคนทำเร็ว บางคนทำช้า บางคนอ่างานละเอียดอะไรเงี้ยนะครับ ก็อ่าผมเฉลี่ยเลยนะนะครับ ที่ผมเคยรับทำมาก็ประมาณอ่าสอง สาม วันอะไรอย่างงี้ สี่ วันแล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ความละเอียดของงานนะครับ หรือว่าความยากง่ายของงานนั่นเองนะครับ ก็ตรงนี้อ่าราคาเริ่มต้นนะครับ ก็เมื่อกี้จะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะใช่ไหมนะครับ ที่ดูเมื่อกี้นะฮะอ่านี่ครับก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย นะ คือถ้าเกิดว่างานมันมีความซับซ้อนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะเพิ่มราคาเป็น สองพัน สองพันห้าร้อย สามพัน อันนั้นก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับ ตามที่ทุกคนเห็นว่าเหมาะสมนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ไปตกลงกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะนะครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่ราคามาตรฐานนะครับในไทยเราก็จะราคาประมาณนี้นะนะครับ คือถ้าเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆอะไรเงี้ยอาจจะเนี่ยก็จะแพงนิดนึงนะครับ อันนี้ก็คือไม่ต้องไปกลัวว่าเราตั้งราคาแพงไปอ่าจะไม่มีลูกค้าหรือว่าอะไร คือผมเชื่อผมนะครับว่าถ้าสมมุติมีลูกค้าคนหนึ่งนะครับเขาตัดสินใจที่จะทำงานจ้างเราเนี่ยนะครับ คือตรงเนี้ยผมต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเรามีลูกค้านะครับประจำอย่างเงี้ยนะครับ ต่อให้เราเนี่ยจะแพงกว่าเจ้าอื่นนะครับ หรือราคามันอาจจะแพงกว่านิดหน่อยอะไรเงี้ย คือถ้าเกิดเราทำงานดีแน่นอนว่าลูกค้าเขาก็จะกลับมาจ้างเรานะครับ เพราะว่าเขาถูกใจเราไงนะครับ คุยง่ายทำงานตรงเวลาเสร็จตรงอะไรแบบนี้นะครับ คือตรงนั้นน่ะมันจะเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยในการรับงานฟรีแลนซ์นั่นเองนะครับ เวลาที่เราไปรับงานมาก็ตกลงเวลาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วทำให้เสร็จ ตรงเนี้ยเราจะได้เครดิตมากนะครับ ถ้าเราทำเสร็จได้ตรงตามเวลานั่นเองนะครับ ซึ่งทักษะนะครับ skill พวกเนี้ยเดี๋ยวมันจะรู้เองเวลาที่ทุกคนเนี่ยไปรับงานนั่นเองนะครับ ก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยอ่า ลองรับดูนะนะครับ โอเค อันนี้ก็คือเป็นการพัฒนา Website ทั่วไปนะ ใช้ พี เอช พี เอช ที เอ็ม แอล ซี เอส JavaScript อะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปมาดูในส่วนของอ่า WordPress บ้างนะครับทุกคน เนี่ย ถ้าทุกคนอยากเข้ามาดูราคาก็ลองมาดูในนี้ได้นะนะครับ เนี่ย อ่า ถ้าเป็น WordPress นะครับ ก็จะประมาณนี้ เห็นไหมฮะ ราคาก็มีมากมายหลายราคา เห็นไหมฮะ เนี่ย ก็ลองมาดูนะครับ ใครที่อยากจะดูรายละเอียดอะไรนะฮะ ก็ลองคลิกเข้าไปดูของแต่ละฟรีแลนซ์แต่ละคนนะนะครับ แล้วเราก็ลองมาปรับใช้กับของเราดูนะครับ คือเนี่ย ส่วนใหญ่เริ่มต้นเนี่ย อย่างเช่นเว็บระบบ e-commerce อะไรเงี้ย ก็ หกพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ครับ คือ ห้าพัน ขึ้นอ่ะนะครับผม โอเคนะครับ ก็แล้วแต่เหมือนเดิมนะครับ แล้วแต่ว่าตามความเหมาะสมที่เราต้องการนะครับ ที่เราพอใจนั่นเองนะครับผม โอเค ทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับ จะช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นนะ เกี่ยวกับเรื่องของการตั้งราคานะครับ งานของเรานั่นเองนะครับ ก็เหมือนที่ผมบอกเลยนะครับว่า ตั้งตามความเหมาะสม ตามความพึงพอใจของเรานะครับ ไม่ต้องน้อยเกินไป หรือไม่ต้องมากเกินไปนั่นเองนะครับ เอาที่เราคิดว่ามันเหมาะสมจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะ สอง สามพัน สี่พัน ห้าพัน อะไรแบบนี้ ก็ไปดูลักษณะงานที่เราทำด้วยนะครับ แล้วทุกคนจะรู้ว่าเราควรตั้งราคาประมาณไหนนั่นเองนะครับ โอเคครับทุกคนหากชอบวิดีโอนี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับ แล้วเจอกันวิดีโอหน้าครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะ support ช่องปฏิภาณเพลงพาว Channel นะครับ ทุกคนก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกรายเดือนได้นะครับ เพียงเดือนละ สามสิบห้า บาทเท่านั้นนะครับ ก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือ support สนับสนุนนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปได้นั่นเองนะครับ ยังไงผมก็จะผลิตวิดีโอเนื้อหาดีๆแบบนี้ให้ทุกคนเนี่ยได้เรียนรู้ศึกษากันต่อไปนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามและ support ผมเสมอมานะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียนรู้ครับผม แล้วเจอกันครับ